ได้มาลองแล้วขนมเปี๊ยะปั้นสดไส้เยิ้มๆลูกใหญ่ๆที่เขาปั้นสดทอดกันใหม่ๆตลอดทั้งวันพอได้ชิมบอกเลยว่ากลับมาซ้ำอีกแน่นอนวันนี้พี่จิตรพามาที่ร้านนี้เลยร้านสองหนึ่ง bake ขนมเปี๊ยะคลองหลวงเป็นร้านขนมเปี๊ยะเล็กๆที่เปิดมากว่า สิบเอ็ด ปีนะตอนนี้มีเกือบ ยี่สิบ เมนู
เม
เมนูใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาล่าสุดเลยคือขนมเปี๊ยะฝอยทองไข่สองใบจุกๆเนื้อขนมเปี๊ยะเขาบางมากแล้วไส้อย่างแน่นเปี๊ยะแป้งนุ่มพี่จิตรแนะนำเลยนะไข่เค็มลาวาเปี๊ยะช็อกโกแลตลาวาแป้งนุ่มยืดแบบนี้คือเจ้มจนหวานน้อยที่ร้านเขายังมีเมนูที่เป็นเค้กเบเกอรี่ต่างๆด้วยนะพี่จิตรแนะนำเลยนะโรลใบเตยโรลกาแฟนี่คือหอมละมุนมากเมนูที่อยากให้ทุกคนไปลองเลยนะและเมนูนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านเลยขนมเปี๊ยะทอดปั้นสดขนมเปี๊ยะแป้งบางไส้แน่นนะมีให้เลือกกว่าสิบไส้เลยแล้วเขาก็ปั้นกันสดๆใหม่ๆทอดกันสดๆใหม่ๆตลอดทั้งวันปั้นเสร็จแล้วเขาก็จะไปชุบไข่ชุบงาแล้วก็ลงไปทอดแบบนี้แพ็กเกจเขามีให้เลือกสองแบบนะสี่ชิ้นกับแปดชิ้นพี่จิตรก็จัดแปดชิ้นมาเลยแต่คะรสชาติมาสองรสชาตินี้ไม่ควรพลาดเลยนะลาวาไข่เค็มลาวาสังขยาใบเตยไส้ทะลักหวานน้อยละมุนมากพี่จิตรนี่ติดใจเมนูนี้เลยและตอนนี้เขามีเมนูเครื่องดื่มด้วยล้อขนมเปี๊ยะก็สั่งมาสองแก้วเลยมัทฉะมะพร้าวกับอเมริกาโน่ส้มที่ร้านเขายังมีเมนูขนมอีกหลากหลายเมนูที่พี่จิตรอยากกลับไปซ้ำนะชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนอันนี้ก็อร่อยตัวเค้กกล้วยหอมครีมชีสนี่คือเค้กกล้วยหอมที่ถูกต้องเลยนะเขายังมีขนมให้เลือกทานอีกมากมายนะมาคลองหลวงต้องแวะร้านนี้เป็นอีกร้านที่ไม่ควรพลาด
แล้ว อีกหนึ่ง ไส้ ที่ร้าน